สวัสดีครับชาวราศีพิจิกครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตและอนาคตได้อย่างชัดๆวันนี้เรามีเรื่องราวสำคัญทางโหราศาสตร์มาบอกเล่ากันครับ นั่นคือการโคจรของดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นการคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนิรายนะระบบลาฮิรีนะครับ ให้ตำแหน่งดาวที่แม่นยำตรงกับตำแหน่งดาวจริงของท้องฟ้า และตรงตำแหน่งดาวจริงของนาซาเลยครับ มาพูดกันเรื่องว่าดาวศุกร์มาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยตอนนี้เราต้องพูดว่าเป็นดาวศุกร์ที่กลุ่มดาวมฤตยูครับเพราะว่ามีดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับและก็เป็นภพปัตตนินะครับหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเรียกว่าความร่วมมือของชาวราศีพิจิกครับ อธิบายก่อนครับว่าคำว่าเกษตรศุกร์เป็นเกษตรแปลว่าอะไร คำว่าเกษตรก็คือการที่ตำแหน่งที่ดาวโคจรกลับมาอยู่ในราศีที่เป็นบ้านของตัวเองครับ ดาวแต่ละดวงเนี่ยนะครับเขามีบ้านของเขานะครับที่เป็นเจ้าเรือนเจ้าบ้านนะ กำหนดว่าใน12ราศีเนี่ยมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเจ้าบ้านอยู่2ราศีครับ ได้แก่ราศีพฤษภและราศีตุลซึ่งราศีพฤษภสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วหมายถึงภพปัตตนิหรือคู่ครองหุ้นส่วน และราศีตุลสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วนะครับก็หมายถึงภพแห่งความลับความสูญเสียนะครับหรือการกักขังซ่อนเร้น ตัวนี้เนี่ยดาวศุกร์เขาไปเป็นเกษตรอยู่ในราศีพฤษภซึ่งมีความหมายโดยตรงนะครับต่อเรื่องของความรักนะครับดาวศุกร์เองมีความหมายในเรื่องของการเงินความรักอยู่แล้วและก็เข้าสู่ภพปัตตนิของชาวราศีพิจิกเนี่ย มีความหมายโดยตรงในเรื่องของความรักคู่ครองนะฮะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความรักความสุขความงามการเงิน ศิลปะ ความสัมพันธ์นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตรก็คือทรงพลังและมั่นคงมากที่สุดพลังด้านบวกของดาวศุกร์ก็จะแสดงออกมาอย่างเต็มที่ครับ ความพิเศษก็คือดาวศุกร์ที่โคจรกุมกับดาวมฤตยูก็จะส่งผลในเรื่องของความพลิกผันลึกลับและสิ่งที่ไม่คาดฝันของดาวมฤตยูมาร่วมด้วยครับ ดังนั้นก็จะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่พลิกผันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นใหม่หรือจบแบบกระทันหันหรือเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ไปจากเดิม แบบที่คาดไม่ถึง อาจจะหมายถึงเรื่องของการเงินผันผวนนะครับมีโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดฝันเข้ามาหรือมีโอกาสทางการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างทางการเงินได้ นอกจากนี้จะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะเบ่งบานนะครับมีความ สนุกสนานไม่ธรรมดาในช่วงนี้ครับ ผลกระทบต่อชาวราศีพิจิกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็คือคู่ครองนะฮะและเจ้าเรือนวินาศนะครับก็คือเรื่องของความลับสิ่งที่ไม่เปิดเผย เมื่อดาวศุกร์มาเกษตรและกุมมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภมีความหมายดังนี้ครับ เรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนและความสัมพันธ์นะครับก็คือภพปัตตนิเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยของชาวราศีพิจิกในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ การที่ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิมาเป็นเกษตรและกุมมฤตยูในภพปัตตนิเอง หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนหรือความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม อาจจะมี การเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบกระทันหันหรือมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมอย่างไม่คาดคิด ซึ่งอาจจะนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นหรือต้องปรับตัวครั้งใหญ่ แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้พบเจอคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณและจะให้ความหมายในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วก็คือในตำแหน่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของภพวินาศนะครับดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยซึ่งหมายถึงเรื่องลับนะครับการสูญเสียแล้วก็เรื่องของต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาครับ แม้ว่าดาวศุกร์ตอนนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในภพวินาศโดยตรงแต่ว่าการที่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมาเป็นเกษตรในเรือนปัตตนิและกุมมฤตยูก็จะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับให้เกิดเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันนะครับหรือเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับหรือการกระทำที่อยู่เบื้องหลัง บางท่านอาจจะได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้อื่นโดยที่ไม่คาดคิดหรือมีการเดินทางไปต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือหุ้นส่วนธุรกิจ นอกจากนี้อาจมีการเปิดเผยความลับที่ส่งผลต่อความสำคัญของคุณนะครับ นอกจากนั้นแล้วดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยยังมีความหมายถึงข้อสัญญานะครับข้อตกลงและความร่วมมือการที่ดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนิกุมมฤตยู แปลว่าเรื่องของอาจจะมีข้อตกลงทำ MOU ทำสัญญาทำให้ชาวราศีพิจิกมีการลงนามในสัญญาสำคัญ ที่ไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า หรือมีการเปลี่ยนแปลงในข้อตกลงทางธุรกิจที่เคยมีอยู่ ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสดีๆใหม่ๆหรือในการแก้ไขปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ก็สามารถทำได้ในช่วงนี้เลยครับ ดังนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งเป้าไว้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่ครองและหุ้นส่วน ซึ่งก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปรับตัวครั้งสำคัญในชีวิต ในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่า ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยถ้าในดวงเดิมของท่านมีดาวอะไรอยู่ในราศีพฤษภ นะครับก็คือในภพปัตตนิ หรือมีดาวที่อยู่ในราศีพิจิกเองนะครับดาวศุกร์จะทำหน้าที่2อย่างครับถ้าอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยเขาเรียกว่าดาวศุกร์มาทับดาวเดิมในราศีพฤษภ แต่ถ้าเป็นดาวที่กุมลัคนาของท่านอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยเขาจะเรียกว่าดาวศุกร์มาเล็งกับดาวเดิมนะก็จะส่งผลดังต่อไปนี้ครับก่อนที่จะฟังตรงนี้นะครับถ้าท่านรู้อยู่แล้วว่า ตำแหน่งดวงดาว ในดวงชะตาของท่านมีดาวอะไรอยู่ตรงไหนบ้างก็สามารถฟังต่อได้เลยแต่ถ้าท่านยังไม่ทราบนะครับผมแนะนำให้ไปผูกดวงนะครับวางดวงชะตานะครับตามคลิปที่อยู่ในคำอธิบายของคลิปนี้ครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้เลย ใช้เวลาไม่เกิน5นาทีท่านจะทราบทั้งหมดเลยว่าดาวแต่ละดวงอยู่ตรงไหนบ้างและลัคนาอยู่ตรงไหนบ้าง นะฮะ แต่ท่านไม่รู้เวลาเกิดสามารถจะเข้าไปผูกดวงได้เพื่อจะรู้ว่าตำแหน่งดวงดาวอยู่ไหนนะครับแต่ว่าอาจจะวางลัคนาไม่แม่นยำนะ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยว่าถ้าท่านทราบแล้วนะครับหากท่านมีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภครับการที่ศุกร์มาทับอาทิตย์เนี่ยจะแปลว่ามีโชคหล่นทับครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์โดยเฉพาะในเรื่องของผู้ใหญ่ ฝั่งที่เป็นเพศตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับบางทีอาจจะเป็นเพศเดียวกันแต่ว่าเป็นลักษณะของคนที่เคยอยู่ตรงข้ามกันมาก่อน อาทิตย์กับศุกร์คู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลนะครับเสริมพลังกันอย่างดีเยี่ยมดังนั้นในช่วงนี้โชคลาภและโอกาสดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะในเรื่องของ คู่ครองเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของการทำสัญญาต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าจากสิ่งที่ เป็นจากหัวหน้าครูบาอาจารย์เจ้านายนะครับผู้ใหญ่ที่เคารพก็พร้อมที่จะหยิบยื่นและให้ความช่วยเหลืออย่างดีครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีพระจันทร์นะฮะดาวจันทร์เลข2เนี่ยอยู่ในราศีพฤษภตรงนี้เมื่อศุกร์มาทับเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่มีความสุขใจอย่างเต็มที่นะครับชีวิตเบิกบาน เพราะว่าพระจันทร์ในตำแหน่งของราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าพระจันทร์เป็นมหาอุดก็คือเป็น พระจันทร์ที่มี กำลังมากที่สุดนะครับ เป็นตำแหน่งที่สูงสุดเลย นำพาความสุขและความเบิกบานใจมาให้เมื่อดาวศุกร์โคจรมาทับก็จะเพียบพร้อมไปด้วยความสุขที่สมบูรณ์นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองเนื้อคู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะดีทั้งในด้านลาภผลและสภาพจิตใจด้วยนะครับคุณจะรู้สึกสบายใจสบายกายมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวและผู้คนก็อยากจะอยู่ใกล้คุณด้วยครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีพระอังคารนะครับเลข3ดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภนะครับตรงนี้แม้อังคารจะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าปรเกษตรหรือเป็นประนะครับให้ความหมายของความไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนนะฮะแต่อังคารในราศีพฤษภเนี่ยเขายังให้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคด้วยครับหมายถึงโชคที่ได้รับอย่าง ไม่ต้องดิ้นรนนะครับได้อย่างสบายๆเขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยมครับ อันนี้ก็คือเป็นโอกาสทองที่ดาวศุกร์มาทับนะครับศุกร์ทับอังคารเนี่ยก็คือคู่มิตรที่เป็นคู่มิตรอันดูดดื่มเลยนะครับ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามและผู้ใหญ่โชคดีจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับ ควรจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้บ่อยครั้งเพราะว่าท่านอาจจะเล็งเห็นความสามารถและมอบลาภยศตำแหน่งหรือหน้าที่การงานหรือโชคลาภที่คุณพึงปรารถนานะครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีดาวพุธอยู่ในราศีพฤษภนะครับ พุธในพฤษภไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับแต่ว่าเรียกว่า เป็นดาวพุธในตำแหน่งที่สวยงามนะครับเมื่อดาวศุกร์มาทับเนี่ยเขาก็จะเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำที่น่าอภิรมย์เลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะดำเนินกิจการอะไรอยู่หรือมีความมุ่งหวังอะไรในใจคุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสูงมีผู้คนเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มลักษณะมีความชอบแบบเดียวกันหรือมีนิสัยคล้ายๆกันนะครับคู่ธาตุเนี่ยให้ความหมายถึงญาติหรือคนที่มีนิสัยคล้ายๆกันนะฮะ ก็จะได้รับความสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ทุกประการครับ การติดต่อสื่อสารหรือการเจรจาต่างๆก็จะราบรื่นและนำมาซึ่งผลประโยชน์ในช่วงนี้ครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีพฤษภครับ พฤหัสบดีในราศีพฤษภเรียกว่าได้มาตรฐานของจุลจักรนะฮะจุลจักรก็คือความยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่ต้องเหนื่อยยากมากนะครับถ้าได้มาตรฐานมหาจักรก็คือความเหนื่อยยากซึ่งมหาจักรพฤหัสมหาจักรเนี่ยหมายถึงพฤหัสกุมลัคนาของชาวราศีพิจิกครับถ้าใครมีพฤหัสอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเรียกว่าพฤหัสมหาจักรนะครับเป็นเรื่องของความ ลุยเลือดขึ้นสู่บัลลังก์นะครับเรียกว่าต้องใช้ความเหนื่อยยากถึงจะประสบความสำเร็จแต่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อดาวศุกร์มาทับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับคุณจะมีโชคดีชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินอาหารที่รสชาติดีอาหารที่แบบว่าคุณพึงพอใจอย่างแน่นอนนะครับมีความสุขกับมื้อพิเศษหรือได้รับของกินของใช้ที่มีคุณภาพพรีเมียม รวมถึงได้รับความสำเร็จที่มาจากความรู้และสติปัญญาด้วยครับ ต่อไปครับถ้ามีดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภนะครับแปลว่าดาวศุกร์ของคุณนั้นเป็นเกษตรนะฮะและเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนินะครับ ซึ่งหมายความว่าดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยเล็งลัคนาของคุณมาตั้งแต่ต้นนะฮะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์ที่โคจรมาเนี่ยก็จะมาทับกับดาวศุกร์เดิมก็เรียกว่าศุกร์ทับศุกร์นะครับมีความมั่นคงในเรื่องของคู่ครองกำลังสองเลยนะครับก็เป็นมาตรฐานที่เรียกว่ามีความมั่นคงในชีวิตครับโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองถิ่นฐานที่อยู่อาศัยคุณมีโอกาสที่จะได้รับบ้านใหม่ที่ดินหรือได้รับการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมีความเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นความเป็นตัวของตัวเองครับความรักและความสุขก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าพระศุกร์มาทับพระเสาร์ครับถ้าในราศี พฤษภของคุณมีดาวเสาร์นะครับนั่นแปลว่าดาวเสาร์เล็งลัคนานะครับดาวเสาร์ตรงนี้มีตำแหน่ง2ตำแหน่งครับ ดาวเสาร์ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า เป็นเทวีโชคแล้วก็เป็นมหาจักรนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งคู่นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่า คำว่ามหาจักรเนี่ยแปลว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนถึงจะได้รับประสบความสำเร็จนะครับต้องได้รับบทเรียนผ่านการทดสอบก่อนถึงจะ ได้รับผลดีในตอนท้ายนะฮะ ดังนั้นจึงเป็นความเหนื่อยยากนะครับโดยเฉพาะความเหนื่อยยากในเรื่องของคู่ครองในพื้นดวงอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อดาวศุกร์มาทับดาวเสาร์เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการ เจอคู่ศัตรูครับ ศุกร์และเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่หวานอมขมกลืนนะครับต้องระวังเป็นพิเศษเลยอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมีเรื่องร้ายๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับปัตตนิความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เรื่องของการติดต่อประสานงานเพราะว่าเสาร์เองเนี่ยเขามาจากภพสหัชชะนะครับก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ต้องมีสตินะครับตั้งสติดีๆทำสมาธิทำใจให้สงบนะแล้วก็อาจจะต้องใช้ความอดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เรียกว่าจิตใจกำลังอ่อนแรงอยู่ช่วงนี้พักก่อนนะครับพักก่อนก็สงบสติอารมณ์แล้วก็ให้ชีวิตมันนิ่งๆมากขึ้นนะครับรอให้ช่วงเวลาตรงนี้ผ่านพ้นไปอย่างมีสติครับ แต่ว่าการที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทวีโชคหรือมหาจักรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการต้นร้ายปลายดีนะครับก็สามารถที่จะดีได้ในช่วงท้ายอยู่ดีนะครับไม่ต้องกังวลไปมากนะครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีพระราหูนะครับเลข8อยู่ที่ ราศีพฤษภนะครับพระราหูในตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ดีครับเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับก็คือพระราหูเป็นนิจนะฮะ ให้ความหมายที่ไม่ดีครับ สำหรับ การที่ดาวศุกร์เข้ามาทับราหูเนี่ยเขาบอกว่าต้องระวังมิตรจะกลายเป็นศัตรูนะฮะ โดยเฉพาะราหูสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วเนี่ยหมายถึงเจ้าเรือนของพันธุก็คือเรื่องของบ้านนะครับอาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเรื่องที่แบบว่าโดนใส่ความหรือว่าหลงผิดเข้าใจผิดกันเกิดเรื่องเกิดเหตุการณ์ในบ้านนะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องระวังในเรื่องของการหลอกลวงการใส่ความ มิตรเพื่อน ญาติพี่น้องที่คุณเคยเชื่อใจหรือสนิทสนมอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นศัตรูหรือสร้างปัญหาให้คุณนะฮะโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ล่วงรู้มาก่อนไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะโดยเฉพาะดาวศุกร์ที่กลุ่มมฤตยูด้วยและดาวศุกร์ที่มาจากภพวินาศด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ซ่อนเร้นอยู่นะครับ ควรจะใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการ พิจารณาเหตุการณ์แยกแยะให้ออกว่าอะไรคือมิตรอะไรคือศัตรูสิ่งใดที่ควรจะพิจารณาสิ่งใดที่ควรจะปล่อยวางหรือจะจัดการอย่างไรใช้สติปัญญาให้เหมาะสมครับอย่าวู่วามเพราะว่าพระราหูเองตอนนี้ก็เล็งกับดาวอังคารอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นเกษตรนะแต่ก็เล็งกับดาวอังคารอยู่ให้ความหมายที่ค่อนข้างจะอันตรายถ้าเกิดความวู่วามเกิดขึ้นครับ ต่อไปครับพระศุกร์ทับพระเกตถ้าในราศีพฤษภคุณมีดาวเกตอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องแปลกใหม่ครับ แล้วก็อาจจะมี ประสบการณ์ที่เรียกว่าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาติหรือว่ามี sixth sense อะไรบางอย่างนะครับ อาจถึงหมายถึงความสัมพันธ์ทางคู่ครองที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาด้วยนะครับศุกร์ทับเกต ต้องระวังเรื่องของความผิดเพี้ยนในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะฮะก็อาจจะพบสัตว์หรือสิ่งของที่แปลกประหลาดไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงนี้มีโอกาสที่ดีได้ด้วยนะครับก็คือมีโอกาสได้รับพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับมีโอกาสที่จะไปเจอวัดเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แปลกๆนะครับหรือมีความสร้างสรรค์พิสดารนะฮะ ต่อไปครับดาวศุกร์ทับมฤตยูถ้าในราศีพฤษภของคุณมีดาวมฤตยูอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเจอสถานที่ลี้ลับหรือสถานที่ไม่ธรรมดานะครับ สิ่งที่แปลกประหลาดนะมฤตยูได้2ความหมายครับในความหมายที่เป็นของเก่าโบราณไปเลยก็ได้หรือความหมายที่เป็นของใหม่ๆเลยก็ได้นะครับของนวัตกรรมของที่แบบสร้างสรรค์ นะแต่ต้องเป็นของที่ไม่ธรรมดาแน่ๆและอาจจะเกิดความฉับพลันได้ทันทีนะครับ อย่างไรก็ตามครับดวงดาวเป็นเพียงแนวทางครับเราทุกคนยังเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง อย่าลืมใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจทุกครั้งครับ หากท่านใดอยากจะอ่านบทความโหราศาสตร์ไทยสามารถติดตามเราได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วก็ใต้คลิปได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7เพื่อไม่พลาดทุกการพยากรณ์จากเราครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำคมจากฟรีดริช นิเซอร์นะครับที่จะกล่าวไว้ว่าสิ่งใดที่ฆ่าเราไม่ตายย่อมทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอให้โชคดีสมปรารถนาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ